สำหรับคุณที่กำลังทำโฆษณา Google Ads อยู่นะครับ โดยใช้ Search Ads แสดงโฆษณาของคุณบนหน้า Google Search ตามคีย์เวิร์ดที่คุณต้องการ วันนี้ผมนำเสนอ 5 ฟีเจอร์ที่ผมใช้ประจำในการทำ Search Ad ของผม เพื่อจะดูแคมเปญโฆษณา เพื่อจะปรับแต่งแคมเปญโฆษณาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าคุณใช้ Google Ads อยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ควรพลาดวิดีโอตัวนี้ครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งนะครับ งานของผมก็คือผมมีหน้าที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ จากข้อมูลของผมนะครับ หลายๆ คนเริ่มหันมาใช้การทำโฆษณาบน Google Ads มากขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าการยิงแอดบน Facebook ได้ผลน้อยลงก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ โฆษณาบน Google Ads มีหลายตัว แต่ตัวที่คนนิยมใช้กันมากที่สุดคือ Search Ads แสดงข้อความโฆษณาแล้วก็เว็บไซต์ของคุณบนหน้าแรกของ Google Search ตามคีย์เวิร์ดที่คุณต้องการ วันนี้ผมเลยอยากนำเสนอ 5 ฟีเจอร์ที่ผมใช้ทุกๆวันในการดูโฆษณา Search Ad ของผม ไอเดียวันนี้ก็คือแต่ละวันคุณอาจจะยุ่งมากไม่ค่อยมีเวลาครับ ถ้าคุณจะใช้เวลากับแคมเปญ Search Ad ของคุณ คุณควรจะเลือกดูหรือเลือกใช้ฟีเจอร์อะไรบ้าง ที่จะทำให้โฆษณาของคุณเนี่ยรันได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุ้มกับเงินโฆษณาที่คุณเสียไปครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ฟีเจอร์ตัวที่1นะครับ ใช้กราฟในการอ่านข้อมูลโฆษณา ฟีเจอร์นี้เป็นสิ่งแรกที่ผมดูทุกครั้งเมื่อเข้ามาในแคมเปญโฆษณา Search Ads ของผมนะครับ สิ่งที่ผมดูก็คือค่าคลิก ค่า cost per click หรือที่เรียกว่า CPC ค่า conversion ค่า cost per conversion โดยจะดูข้อมูลย้อนหลังกลับไป 7 วันหรือ 14 วัน เพื่อจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของการทำโฆษณาว่ามันแพงขึ้นหรือมันถูกลงนะครับ โดยผมจะใช้การดูข้อมูลในรูปแบบของเส้นกราฟ เพื่อจะได้อ่านค่าได้ง่ายมากขึ้น ผมมาแสดงบนหน้าจอให้คุณเห็นนะครับ ทุกๆ ครั้งเนี่ยเวลาผมเข้ามาใน Google Ads เนี่ยแล้วผมจะดูอย่างแรกเลยก็คือจะดูข้อมูลเปลี่ยนแปลงนะครับ ปกติแล้วผมจะเลือกเวลาวันที่ก่อน เช่นวันที่ย้อนหลัง 14 วัน 7 หรือ 14 วัน เพื่อจะดูข้อมูลเปลี่ยนแปลง แล้วผมก็อาจจะเข้าไปดูแคมเปญยกอย่างนี้เป็นแคมเปญ Search ของผมนะครับพอผมเลือกข้อมูลเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะเข้าไปดูกราฟครับกราฟอยู่ตรงนี้ครับเป็น มี show chart ตรงนี้นะครับ ตามเมาส์นี่เลย พอคลิกเข้าไปปึ้งเนี่ยมันจะเป็นกราฟออกมาเลย ซึ่งคุณสามารถที่จะเลือกข้อมูลได้ สิ่งที่ผมชอบดูก็ดู cost ดู CPC cost per click ดู conversion หรือ conversion rate นะครับ คุณสามารถเลือกตรงนี้ได้ เช่นผมเลือกตรงนี้นะครับ ผมจะดู cost ผมก็พิมพ์คำว่า cost ลงไป นะครับ ผมก็สามารถดูได้ว่าแคมเปญเนี่ยแต่ละวันเนี่ย ค่างบโฆษณาเป็นอย่างไรนะครับ ที่ผมตั้งไว้พันกว่าบาทเนี่ยบางวันมันก็ต่ำกว่าพันบางวันก็สูงกว่าพันเห็นไหมครับ อย่างน้อยทำให้ผมเห็นเป็นไอเดียว่าแคมเปญเนี่ยมัน run ได้ตามงบไหม คุณอาจจะพบว่าแคมเปญ run ไม่ถึงงบที่คุณต้องการนะแสดงว่าคุณสามารถปรับแต่งได้ หรือทุกวันอาจจะ run ชนงบเลย ถ้าคุณมีงบอีกแสดงว่ามันสามารถไปต่อได้ หรือผมอาจจะเปลี่ยนเป็น conversion ก็ได้ ผมก็ดู conversion ผมก็ดูอย่างนี้นะครับ ว่าแต่ละวันได้ conversion เยอะหรือน้อย ผมก็เข้ามาดูเห็นไหมครับ อย่างน้อยมันทำให้เห็นเทรนด์ว่าเออมัน drop ลงหรือมันเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ คุณเอาเมาส์มาวางคุณก็จะเห็นเลยว่าแต่ละวันค่า conversion เป็นอย่างไร หรือคุณจะดูกราฟเปรียบเทียบเลยก็ได้ แต่เปรียบเทียบมันดูยากหน่อย แต่ถ้าผมทำให้คุณเห็นเป็นไอเดียนะครับ เช่น ผมจะดูจำนวนคลิก กับ conversion ผมก็อาจจะมีอีกกราฟหนึ่งเป็นคลิกไว้ตรงนี้เลยนะฮะ ผมก็พิมพ์คำว่าคลิกลงไป เห็นไหมครับ สีแดงจะเป็นคลิก เราก็สามารถมาดูได้ว่าวันวันหนึ่งมีกี่คลิกได้กี่ conversion ใช่ไหมฮะ ซึ่งจะเห็นเลยบางว่าไอ้จำนวนคลิกที่สูงขึ้น conversion ก็จะมากขึ้นตามเทรนด์นะครับ แต่อย่างน้อยให้คุณเห็นก่อนว่าฟีเจอร์แรกนี้ที่ผมใช้เสมอก็คือการใช้ดูกราฟอย่างครับ เข้ามาดูแบบง่ายๆ เลือกวันย้อนหลังแล้วก็ดูกราฟครับ ตามที่ผมแสดงให้เห็นบนหน้าจอครับ
ฟีเจอร์ตัวที่ 2 ที่ผมใช้นะครับ breakdown เพื่อดูรายละเอียดของ conversion จากข้อ1นะครับ เมื่อผมดูค่า conversion หรือการเกิดกิจกรรมต่างๆ ที่เราจับบนหน้าเว็บไซต์ของผมเนี่ย ผมก็จะดูลึกลงไปว่า conversion ที่ได้มาจากโฆษณาเนี่ยเป็น conversion เกี่ยวกับอะไรบ้าง เช่นมีคนคลิกที่โฆษณาบน Google Search ของผม เมื่อเข้าไปที่เว็บไซต์ของ SME JUMP แล้วเขาไปคลิกที่ปุ่ม Line สักกี่คน หรือเขาไปคลิกที่ปุ่มโทรศัพท์ เพื่อโทรเข้าบริษัทของเราสักกี่คน ฟีเจอร์ Breakdown ข้อมูลตัวนี้สามารถจะดูได้นะครับที่หน้าจอของ Google Ads เลยเข้าไปในเมนู Segment บนหน้าจอเพื่อจะ Breakdown ข้อมูล
Conversion ที่ผมทำบนเว็บไซต์ SME JUMP นะครับ ถ้าดูในเว็บไซต์นะครับ ผมจะ มาวัดดูว่าเวลามีคนเข้ามาจากโฆษณาเนี่ยเขาจะคลิกที่ปุ่ม Line หรือเปล่า หรือจะคลิกที่ปุ่มโทรศัพท์หรือเปล่านะครับ คลิกที่ปุ่มโทรศัพท์ก็ถ้าเป็นในมือถือก็โทรได้เลย ผมก็จะวัด conversion ตรงนี้ เสร็จแล้วพอใน Google Ads เนี่ยฟีเจอร์ที่ผมเปิดดูเพื่อจะดูว่ามันมี conversion หรือเปล่าคือ break down ข้อมูลออกมา ยกตัวอย่างเช่นผมเข้าไปแคมเปญหนึ่งนะครับ เป็นแคมเปญ Search ของผมเนี่ย จริงๆ มันมีคอลัมน์ conversion อยู่แล้ว ถ้าดูอย่างเงี้ยได้ประมาณ 50 กว่า conversion ตามวันเวลาที่ผมเลือก ผมจะ break down ตรงนี้ครับ เมนูคือ segment ครับ แล้วก็เลือก conversion สิ่งที่ผมเลือกคือ conversion action ครับ เขาก็จะ break down ออกมาเลยว่าในแคมเปญเนี้ยในแต่ละ ad group ได้ conversion เช่น 20 เนี่ยมันมาจากปุ่ม Line ที่เขากดมา 13 เห็นไหมครับ มาจากปุ่มโทรศัพท์ 7 งั้นในนี้เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมใช้ในการที่จะดูลึกต่อไปว่าไอ้ conversion ที่ผมได้เนี่ยมันมาจาก ปุ่มไหนบ้างตามที่ผมตั้งไว้ใน conversion นะครับ ผมเลยอยากจะนำเสนอฟีเจอร์ตัวนี้ให้คุณเห็นนะครับ เป็นตัว segment แล้วคุณสามารถจะแตกเป็น conversion action ได้ครับ
ฟีเจอร์ตัวที่ 3 นะครับ คือ CTR แล้วก็ conversion rate อันนี้อาจจะไม่ใช่ฟีเจอร์นะครับ แต่เป็นข้อมูลที่ผมดูเพื่อจะใช้เพื่อจะทำให้มันเห็นภาพเบื้องต้นว่าแคมเปญโฆษณาของเราเนี่ยมันดีหรือไม่ดี CTR ก็ย่อมาจาก Click Through Rate หรืออัตราการคลิกที่โฆษณาบน Google Search เช่นโฆษณาของเราแสดงบน Google Search 100 ครั้งเนี่ยมีคนคลิกที่โฆษณาสักกี่ครั้ง ระบบจะแสดงออกมาเป็นตัวเลขในหน่วยของเปอร์เซ็นต์นะครับ เช่นโฆษณาแสดง 100 ครั้ง มีคนคลิกที่โฆษณา 10 ครั้ง CTR ก็เท่ากับ 10%ถ้าเปอร์เซ็นต์ CTR ตัวนี้สูงสูงเช่น 10% 20% 30% ก็แสดงว่าโฆษณาของคุณเนี่ย run ได้ดีครับ ราคากลางที่มีอยู่ในหัวของผมคือ 7%ความหมายคือถ้า CTR คุณสูงกว่า 7%เนี่ยผมถือว่าดี แต่ถ้าต่ำกว่า 7%เนี่ยคุณต้องมาดูว่าทำไมโฆษณาของคุณไม่ค่อยมีคนคลิกที่โฆษณา อาจจะต้องปรับแต่งข้อความโฆษณาที่แสดง หรืออาจจะต้องปรับแต่ง keyword ที่ใช้ทำโฆษณา
CTR และ conversion rate ดูตรงนี้นะครับ พอคุณเข้าไปในแคมเปญของคุณเนี่ยจะเห็นคอลัมน์อยู่เลยครับ มันจะมีคอลัมน์ CTR อยู่ตรงนี้ครับ ก็คือเปอร์เซ็นต์การคลิกนั่นเองนะครับ และอีกตัวคอลัมน์หนึ่งก็คือ conversion rate ครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณไม่มีเนี่ยคุณสามารถที่จะ add เพิ่มได้นะครับ คุณอาจจะมา modify คอลัมน์ตัวนี้ครับ แล้วคุณก็มา search หาเลยสิ่งที่คุณต้องการนะครับ เช่น ถ้าคุณบอกต้องการหา CTR คุณพิมพ์ CTR เพื่อนว่าผม search ไปแล้วนะฮะ คุณสามารถจะ add เข้าไปได้เลย หรือจะเป็น conversion rate สมมติคุณบอกคุณไม่มี คุณก็มาพิมพ์ conversion rate เข้าไปครับ conversion rate ตัวนี้คุณก็จะเห็น conversion rate นะครับ เสร็จแล้วพอคุณเลือกเสร็จแล้วคุณ apply ครับ คุณก็มันจะมี conversion rate ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เพิ่นว่าผมติ๊กไว้แล้วนะครับว่ามี conversion rate อยู่ตรงนี้ ถ้าคุณยังไม่ติ๊กจะเป็นแบบนี้ แล้วคุณกด apply ได้เลยครับ conversion rate ก็จะโชว์มาอยู่ด้านขวานี้ คุณก็สามารถจะเลื่อนมันได้ จริงๆผมสามารถจะเลื่อนให้มันไปแสดงตรงที่ผมต้องการได้ เดี๋ยวผมหา conversion rate ก่อนนะครับ conversion rate ผมตรงนี้ผมก็อาจจะเมาส์ลากค้างไว้ ผมจะเลื่อนขึ้นไปข้างบนให้มันอยู่ใกล้ๆ CTR เลยนะครับ คุณจะได้เห็นภาพมากขึ้น อยู่อย่างนี้นะครับ พอคุณเลือกเสร็จแล้วคุณกด apply ครับ ข้อมูลก็จะกลับมาตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มี CTR นะครับ ที่เป็นข้อมูล basic เขาน่าในหน้าจอคุณน่าจะมีอยู่แล้ว ตัวที่ไม่น่าจะมีคือ conversion rate นะครับ ซึ่งคุณสามารถ add ได้ตามที่ผมแสดงให้ดูครับ
ส่วนข้อมูล conversion rate เนี่ยคืออัตราการเกิด conversion หรือผลลัพธ์ที่เราต้องการจากโฆษณา conversion rate เนี่ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เช่น conversion rate 5%ก็หมายความว่าเมื่อมีคนคลิกที่โฆษณา 100 คนเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ของคุณแล้วเนี่ยเขาไปกดปุ่ม Line หรือไปกดปุ่มอื่น ๆ ที่คุณตั้งเอาไว้เป็นจำนวนเท่าไหร่ เช่น conversion 5 คนก็คือไปคลิก 5 คน conversion ก็คือ 5% conversion rate สูงสูงถือว่าเว็บไซต์ของคุณเนี่ยช่วยปิดการขายได้ดีนะครับ ราคากลางที่ผมมีอยู่ในหัวคือ
3-5%นี่แหละ ถ้า conversion rate ของคุณสูงกว่า 3-5%ก็ถือว่าดีกว่าค่าเฉลี่ย ถ้า conversion rate ของคุณเนี่ยต่ำกว่าประมาณ 5%ต่ำกว่านะครับ คุณจะต้องกลับไปดูเว็บไซต์ปลายทางของคุณเพื่อจะปรับแต่งเว็บไซต์ อาจจะมีการย้ายปุ่มเพิ่มปุ่ม เพื่อจะสร้างการวัดผลลัพธ์ของการทำโฆษณาของคุณให้ดีมากขึ้นครับ ฟีเจอร์ตัวที่ 4 นะครับ Auction Insights หรือข้อมูลเชิงลึกการประมูล เป็นฟีเจอร์ที่จะช่วยคุณสามารถที่ช่วยคุณดูข้อมูลโฆษณาของคุณ เปรียบเทียบกับคู่แข่งลงโฆษณารายอื่น ใน keyword เดียวกันที่คุณใช้ในการซื้อโฆษณาสำหรับส่วนตัวของผมเนี่ยข้อมูลตัวนี้มีประโยชน์มาก ๆ เพื่อจะได้เห็นว่าคู่แข่งของผมมีใครบ้าง โดย Google Ads จะแสดงข้อมูลออกมาเป็นชื่อเว็บไซต์ของคู่แข่งเลย แล้วก็เปรียบเทียบแสดงผลในมุมต่างๆ ผมจะใช้ข้อมูลตัวนี้เป็นแนวทางในการปรับแต่งแคมเปญโฆษณาครับ
อย่างที่ผมบอกครับ Auction Insight เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากครับ ถ้าคุณจะดู Auction Insight ของคุณ คุณไปที่แคมเปญของคุณเลยนะครับ คุณคลิกไปที่แคมเปญเลย นะครับ พอเข้าไปในแคมเปญของคุณแล้วเนี่ย ถ้าจะดูทั้งแคมเปญเลยจะมีเมนูด้านซ้ายตรงนี้ครับ มีคำว่า Auction Insight อยู่ครับ คุณสามารถกดได้เลย นะครับ อันนี้อาจต้องเลือกวันเวลาย้อนหลังหน่อย เช่น 14 วันย้อนหลังเพื่อจะได้ข้อมูลนะครับ คุณก็จะเห็นรายชื่อของกลุ่มคู่แข่งของคุณนะครับที่ประมูลสู้กับ keyword ที่คุณใช้อยู่นะครับ แล้วก็มีรวมถึงตัวคุณเองตัวคุณจะเป็นคำว่า you นี่นะครับมันจะมีมุมต่างๆ ซึ่งคุณต้องไปศึกษาว่าแต่ละข้อมูลมันหมายความว่าอย่างไรนะครับ เช่นอันแรกคือ impression share ก็ประมาณว่าโฆษณาแสดงเนี่ยใน volume ที่เขามีอยู่เนี่ยเราไปแชร์สักกี่ครั้ง แล้วคู่แข่งของคุณแชร์สักกี่ครั้งนะครับ อย่างน้อยได้เห็นไอเดียก่อนอย่างผมเลยมาชี้จุดตรงนี้ให้คุณเห็นนะครับเผื่อคุณจะไปศึกษาเพิ่มเติมข้อมูลเชิงลึกการประมูลหรือ Auction Insights ครับ
ฟีเจอร์ตัวที่ 5 นะครับ ซึ่งเป็นฟีเจอร์สุดท้ายของวันนี้ Recommendations ตัวนี้เป็นฟีเจอร์ไฮไลท์ของ Google Ads นะครับ เพราะ Recommendations เนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยปรับแต่งแคมเปญได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตาม best practice ที่ Google Ads เขาแนะนำเลย เมื่อคุณ run โฆษณาของคุณไปได้ระยะหนึ่ง เช่น run โฆษณาแคมเปญโฆษณาของคุณนะครับ ไปสัก 15 วัน 20 วัน Google Ads เขาจะมี recommendations หรือคำแนะนำมาพร้อมกับคะแนนให้คุณเห็นเลย คะแนนเต็มจะประมาณแต่คะแนนเต็ม 100% Google Ads จะบอกคุณว่าแคมเปญโฆษณาของคุณได้สักกี่คะแนนเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ 60% 70% 80%เป็นต้น ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้คุณได้เขาคะแนนตัวเนี้ย สูงกว่า 90%เป็นอย่างน้อยนะครับ ซึ่งจะถือว่าแคมเปญโฆษณาของคุณเนี่ยมีสุขภาพที่ดี ซึ่งการจะทำมันเนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับ Google Ads เนี่ยจะเรียนรู้แคมเปญโฆษณาของคุณ และจะแนะนำว่าคุณควรจะปรับแต่งโฆษณาอย่างไร
เช่นระบบอาจจะแนะนำนำเสนอ keyword อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับแคมเปญโฆษณาของคุณ แนะนำชิ้นงานหรือเรียกว่าส่วนขยายต่างๆ เพิ่มเติม เพื่อทำให้แคมเปญโฆษณาของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยคุณสามารถที่เข้าไปใน recommendations นะครับอยู่ในเมนูทางด้านซ้ายบนนะครับ แล้วเข้าไปอ่านรายละเอียดระบบจะแจ้งรายละเอียด และสามารถที่จะทำตามคำแนะนำได้เลยไม่ยากนะครับ โดยการกดปุ่ม apply Google Ads ก็จะปรับแต่งโฆษณาให้กับคุณแบบอัตโนมัติครับ
ฟีเจอร์สุดท้ายที่เป็นฟีเจอร์ไฮไลท์นะครับคือ recommendations ถ้าคุณเข้าไปที่หน้าจอแคมเปญโฆษณาของคุณนะครับ ในแคมเปญโฆษณาเมนูด้านบนท่านด้านนี้เลยครับ คือ recommendation สิ่งที่ Google เขาแนะนำให้คุณทำให้ปรับแต่งแคมเปญของคุณนะครับ คุณคลิกไปที่ recommendations เนี่ยเขาจะมีคะแนนให้คุณด้วย 100%คือคะแนนเต็มนะครับ ผมเนี่ยต้องเราควรจะมีคะแนน 90%ขึ้นไป และในนี้จะมีรายละเอียดที่เขาแนะนำให้เราปรับแต่งหลายอย่างเลยนะครับ คุณก็ต้องค่อยๆ ไปอ่าน แล้ววิธีที่ถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่าตัวไหนอยากปรับแต่งเนี่ยคุณก็ follow ตาม instruction ของเขาได้เลย ซึ่งมันจะง่ายมากเลย บางตัวยกตัวอย่างเช่นตัวนี้เขาบอกว่า ผมใช้ Smart Bidding อยู่ควรจะทำให้keyword กว้างที่เรียกว่า broad match ถ้าผมต้องการผมแค่กด ผมอาจจะดูรายละเอียดก่อน กดดูรายละเอียด แล้วผมสามารถกด apply ได้เลย แล้วเขาจะไปปรับแต่ง keyword ให้เป็นแบบ broad match เลย อยากจะให้คุณเห็นไอเดียนะครับเพอผมไม่กล้ากดเพราะคนดูแลแคมเปญเป็นอีกคนหนึ่งนะครับ แต่อย่างน้อยให้คุณเห็นไอเดียก่อนว่าอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ recommendation จะเป็นตัวที่ Google แนะนำให้คุณปรับแต่งแคมเปญโฆษณาของคุณตาม best practice ของ Google ครับ
ขอบคุณครับที่ชมวิดีโอของผม หวังว่าคอนเทนต์เกี่ยวกับ Google Ads ตัวนี้จะช่วยทำให้คุณมีไอเดียในการดูแคมเปญโฆษณาของคุณได้ดีมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe และปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้ครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME JUMP แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด smejump.co.th แล้วพบกันใหม่ครับ